ร้อนเว้ย
เหนื่อยเว้ย
ยังไงพวกมึง
มาเหรอ
อืม
ได้ปลาอะไรมามั่งอ่ะ
นี่ไงซื้อจากตลาดมา ตกอะไรก็ไม่ได้ โอ้ยแล้วมึงอ่ะไอ้นายเป็นไง
วันนี้ลูกค้าก็ให้ไปทำสวน
สวนมะม่วงเหรอ
สวนสนุก
สบายพวกมึงอ่ะจนแล้วยังตลกอีก
แล้วมึงไงหนองวันนี้เป็นไงวะ
ปลูกหาอะไรก็ไม่ขึ้นกูว่าจะไปลงกุ้งถ้าแม่งไม่ work อีกกูไปลงปลาลงไก่แล้วสุดท้ายไม่ดีอีกลงน้ำเต้า
โดนแดก
ใช่
กูว่าต้องหาที่ใหม่
ที่ไหน
ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่นี่ไง ที่ The Icon Group มีโรงเรียนสอนทำธุรกิจออนไลน์ที่ครบวงจร การตลาดดี ปูพรมสื่อโฆษณาทั่วประเทศ ระบบมีให้พร้อมแบบมืออาชีพ สินค้าดีมีคุณภาพ ซื้อขายสินค้าพร้อมจัดส่งด้วยมือถือเครื่องเดียว The Icon Group อุดมสมบูรณ์ที่สุดแล้ว ดี The Icon Group เปิดรับตัวแทนทั่วประเทศ